สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี สวัสดียามเย็นครับ วันนี้ก็ เนี่ย เสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมเตรียมตัววิ่งงานนะ เป็นไงครับ นี่ ไฟเบอร์ตัดไม้ครับ ควันท่วมกันไปเลย เนี่ยช็อตเด็ด ก็ วันนี้มาที่บ้านเถ้าแก่ครับ พรุ่งนี้มีเกี่ยวข้าวครับ ไม่ได้มาอัดจระบีครับ มาถ่ายคลิป พรุ่งนี้มีงานเกี่ยวข้าวครับ นาปัง ก็ จระบีไม่ต้องอัดครับ เพราะว่า ชุดที่แล้วพี่แกอัดไป เรียบร้อยแล้วก็เกี่ยวไปแค่ สิบไร่ อันนี้เราก็ไม่ต้องอัด พรุ่งนี้ก็มาแค่เช็คน้ำ เช็คน้ำมันเครื่อง พรุ่งนี้เกี่ยวได้เลย ถ้าเกิดฝนไม่ตก เนี่ย นี่ก็เป็นรถเกี่ยวข้าวจากสุพรรณนะ แต่ แปลงไปหลายจุดครับ ออปชั่น เก็บรายละเอียดครับ ตรงไหนไม่ดี จัดแต่งเติมใหม่ครับ ทีนี้ก็เพิ่มตะแกรงนะ ตะแกรงเก็บอุปสัมภาระ ใต้เบาะ ทีนี้ก็จะมีนี่ฮะ ออปชั่น ขาดไม่ได้นะตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็น ถังดับเพลิงฮะ อะไรที่เกี่ยวความร้อนแล้วก็เศษละอองเยอะๆ หมักหมมไม่เยอะมันต้องพกตัวนี้ไว้ เกิดเหตุฉุกเฉินไฟไหม้ขึ้นมาเราต้องใช้ถังดับเพลิง ตัวนี้ก็จะมีฮะ เพิ่งเพิ่งแปลงนะครับ พี่แกก็จะแปลงลูกเล่นขึ้นมา เป็นตัวดันรางฟางสูงต่ำครับ จะเอาแบบไหน รายละเอียดก็คร่าวๆครับ รถคันนี้ก็เป็น J เจ โอ แปดสี่ ปั๊มลมคู่ฮะ ปั๊มใหญ่ เดี๋ยวคร่าวๆ เดี๋ยวเราไปดูนู่นกันนะ ปีนี้ก็เปลี่ยนช่วงล่างใหม่ครับนี่ ไม่ได้เปลี่ยนช่วงล่างครับ เปลี่ยน โซ่สเตอร์ เช็คช่วงล่างใหม่หมดครับ ซีลกรุ๊ป เปลี่ยนทิ้งหมดครับ โซ่เดิมเป็นของแมงป่อง โซ่นี้อะไร <laughs> แมงป่องหรือเปล่า เนี่ย ตัวเดิมก็เป็นของแมงป่อง เปลี่ยนใหม่หมดครับ อะไรทุกอย่างก็ขึ้นไง น้ำมันก็แพงครับ จะเกี่ยวแพงชาวนาก็อยู่ลำบาก พูดยากครับ นี่มาดูคอก เนี่ย เหลืองอร่ามงามแท้ ได้แล้วพี่ผมช่วยอ่ะ อ้ยา
ติดเลย
พี่มันมันมัน มันต้องยกเปล่า ยกใส่พร้อมกันเปล่า
ไม่ติดไอ้นี่แก้วนี่
มันบี้เหรอ
ไม่ใช่ไอ้ ไอ้โต๊ะ
ผ่าปาก ยังไงพี่ พี่เกือบได้ดิ ผมว่ามันต้องใส่พร้อมกันนะ ให้ผมขึ้นไปนะ เดี๋ยวตั้งกล้องไว้ก่อน เดี๋ยวพี่
ลองลองเอาค้อนหน่อยดิลูกใหญ่
นะ
ค้อน วางอยู่เออ หมาแม่ง แน่นไหมมันจะได้ไม่หลุด
เนี่ย มันฟิตครับ ของใหม่อะไรก็ฟิตครับ เออ
อ้าวสบาย
เชือก ครับเชือกตัดแม่งกันไหมพี่
เฮ้ยไม่ได้
เฮ้ยพอได้อยู่
ไอ้อันนี้เขาเอาไว้ล่าม
นี่ครับเสร็จสับเรียบร้อยอะ พ่นสีรองพื้นเรียบร้อยทำสีเรียบร้อยครับ ก็จะประมาณนี้ พี พี เอฟ ซี นี่ ก็ลูกพ่วงมันสั้นไปนิดหน่อยครับ ถ้าเกิดไม่แบกวิ่งตามน้ำหนักแบบเราไม่ต้องเสียป้ายเคลียร์คือเราทำทุกอย่างให้ถูกต้องตามกฎหมายแล้วเราก็วิ่งแบบไม่เคลียร์ เราวิ่งตามน้ำหนักมันก็โอเคนะลูกพ่วงประมาณนี้ แต่ส่วนมากที่ว่า ลูกที่เขาวิ่งกันจริงๆก็จะตัวแม่จะต้องเป็นสิบสองล้อครับ เพราะตัวแม่สิบสองล้อมันได้น้ำหนัก เยอะครับ ตามกฎหมาย
อันนี้รุ่นใหม่ใช้เชือกรัด
รุ่นฮัท ก็ไม่มีอะไรมากครับกลัวพี่พี เอฟ ซี ลืมฮะกลัวไม่มีคลิปลง อาจจะไร้สาระครับช่วงนี้ แต่พรุ่งนี้มีเกี่ยวข้าวแต่ไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายพี่พี เอฟ ซี ได้ชมหรือเปล่า เพราะมีงานเกี่ยวข้าวอยู่พรุ่งนี้ แล้วตัวผมนั้นก็เป็นคนขับมันก็ไม่ไม่มีคนถ่าย ไม่รู้ว่าพี่ เอฟ ซี จะชอบรถเกี่ยวกันหรือเปล่า เพราะส่วนมากผมขับรถเกี่ยวผมก็ยังไม่ได้ถ่ายคลิปรถเกี่ยวลงสักเท่าไหร่อะเพราะว่า ยอดคนดูน้อยไปนิด
มันต้องร้องขับไปด้วยถ่ายไปด้วย
แต่ก็มีคลิปอะไรก็จะถ่ายถ่ายให้พี่ เอฟ ซี ได้รับชมกันไปเรื่อยๆดีกว่าไม่มีคลิปลงเลย การเป็น YouTube ที่ดี ต้องมีคลิปลงทุกวันครับ แล้วก็ต้องมีสาระด้วย หลักๆ ถ้าเกิดไม่มีสาระนี่ลงไปก็เท่านั้นนะ ก็ ก็เหมือนผมเนี่ยไม่มีสาระเลย ลูกพ่วงสองคานครับ ผมจะซื้อต่อเท่าแก่ดีมั้ง เอาไว้ลากวิ่งอ้อย พี่พี เอฟ ซี ว่าไง <laughs> เพราะว่าอนาคตเท่าแก่ต้องไปลากเจ็ดเมตรห้าสิบอยู่แล้ว รถเครื่องใหญ่ขนาดนั้น จะมาลากอย่างนี้แล้วมันมองดูเด็กๆ ใช่ไหมพี่ เอฟ ซี ก็เลี่ยมมันก็ตรงก็ไฟยังเลี่ยม อย่างหน้าคู่หน้าเป็นไฟโตนะครับ นี่ ผมไปซื้อมาจากกิจการยางชลบุรี พอคู่หน้านี่เป็นไอ้ไฟโตนหมดเลยสี่เส้น แต่ข้างหลังก็เปลี่ยนเป็นทัมแม็กครับ เป็นยางโรโยแบ็ก เป็นยางจีนนะ อย่า มันก็โอเคนะ สำหรับคนที่ เขาไปวิ่งอ้อยอีสานกัน ก็ว่าผ่านนะครับ แต่ทีนี้ผมเคยผมใช้อยู่ แต่ผมใช้ power tag นะ ผมว่าหน้าแก้มยางมันนิ่มกว่าพวกยางไฟโตนกับบิดโตน อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ความรู้สึกผม ผมว่ามันเอียง มันมันมันแบนข้างครับ มันแบนข้างที่ใส่ยางจีนอะ ส่วนไอ้ใส่บิดโตนยางอัด มันไม่แบนครับ เติมลมก็เติมลมร้อยสี่อะ ส่วนไอ้ยางจีนต้องเติม เติมเติมประมาณร้อยห้าสิบห้าหรือร้อยหกสิบ พี่พี เอฟ ซี ว่าคิดว่าไง แต่ไม่รู้อ่ะ หรือผมคิดไปเองก็ไม่รู้ อันนี้ก็เป็นเนี่ยยี่ห้อ Royal Black อันนี้เป็นลายยางหน้า ราคาจะถูก แต่ตอนนี้ก็เถิบขึ้นแล้ว เมื่อก่อนอยู่แค่ประมาณ สี่พัน สี่พันห้าร้อย ถึง สี่พันเจ็ดร้อย ต่อเส้น นี่ก็ไม่มีอะไรมากครับ พาพี่ พี เอฟ ซี ดูอู่รถบ้านเฒ่าแก่ อันนี้ก็เป็นวิกเตอร์ครับ วิกเตอร์ พี่แกออกมาทุกรถเกี่ยว แต่มีโปรเจกต์ใหม่นะครับ เดี๋ยวจะไปต่อ กระบะ วิ่งปาล์มครับ แล้วก็ถอดแพออก แล้วก็จะหารถ ราคา อ่า ไม่เท่าไม่แพงมากฮะ นะพี่ เอฟ ซี ถ้าเกิดคนไหนมีเอ่อพวก เอฟ สิบแปด พวก เค ที อ่าราคาประมาณสัก สองแสน สามแสน พี่แกว่างั้นอาจจะมาเอาแพทเทเลอร์นี้ใส่ ให้ผมเพราะว่า อาชีพรถเกี่ยวพี่แกไม่ค่อยได้ ทุ่มเทแล้วครับแกก็บอกว่าเอาไว้เกี่ยวเฉพาะ ขาพวกเราแล้วก็เกี่ยวข้าวของพวกเรา เพราะว่าตอนนี้การ แข่งมันมันเยอะครับมันเยอะ มันเยอะคราวนี้แต่รายจ่ายมันมันก็เยอะตามอะแล้วอันนี้มันก็เหลือน้อยเราไปบู๊งานมากไป ผลกำไรมันก็ ไม่ไม่ไม่คุ้มเท่าไหร่ครับ แต่เราจะเลิกไปเลยมันก็ไม่ได้สำหรับคนที่เขามีรถเกี่ยวหลายๆตัวเขาก็ต้องทำอะเพราะเขาเขามีเอ่อรถรับซื้อข้าวเขาเองเอ่อ รถเกี่ยวเขาเองตีเลนเขาเองเขาอยู่ในขบวนการเดียวเขาก็ทำวนไปเลยมันก็ โอเคอยู่ครับแต่คราวนี้ ที่นี่ก็บ้านเถ้าแก่ผมก็เอาไว้เกี่ยวแต่นาปีเน้นๆหลักๆเลยเพราะว่านาปีรถเกี่ยวมีกี่คันก็ไม่เคยพอครับ เพราะเวลาข้าวสุกมันก็สุกกันเหมือนกันหมดเลย อ่าโอเคครับ มา พำให้พี่พี เอฟ ซี ได้ฟังกันยามเย็น นะ ก็ เอา ไว้แค่นี้ครับบ๊ายบายครับพบกันคลิปต่อไปชอบกดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับพี่ พี เอฟ ซี สวัสดีครับ